สวัสดีครับ อุ้ย <laughs> เสียงดังโอ้ยตกใจหมดเลย <coughs> ตื้อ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 สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเนี่ยจาก piggyblack นะครับวันนี้ก็มา <laughs> มาเล่นเกม Five Nights at Funkin' นะถูกป่ะ Friday Night เออลืมไปนานโอ้โห เนี่ยก็ mod ใหม่นะครับก็กะว่าจะวอร์มมือด้วย mod นี้เลยนะก็จะเป็น mod ตัวตลกนะซึ่งผมเคยเล่นไปแล้วผมผมไปย้อนดูคลิปผมแล้วตอนนั้นรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มนะฮะยังเป็นตัวไม่เต็มนะนี่ก็น่าจะเป็นตัวเต็มแล้วล่ะนะลุยกันมา let's go นี่ก็คือต้องไปรื้อ skill เอ่อเรียกว่าอะไรนะตัดตัดคลิปตัวเองใหม่ <laughs> ลืมไปแล้วว่ามันตัดคลิปยังไงอีกโอ้ยหัวจะปวดโอ้โหมันมีหน้า interface อย่างเท่ อะไรเนี่ย clown ตัวตลก music อ๋อ แล้วรอช้าอยู่ใหญ่อ่ะมี free play ด้วยเหรอ free play คืออะไรเดี๋ยวขอกดเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง เออ มันคืออะไรกันเนี่ย ไม่รู้มันคืออะไร โอ้ไปลุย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 งั้นผมจะลุยเป็นอ่านี่เลยนะครับ clown แล้วก็ music อะไรนะไม่ได้อ่าน โอเค ได้มาอยู่ใกล้ไมค์แล้วมันเขินๆนะครับผม <laughs> หนึ่งปีมันก็เขินๆนิดนึงนะไปไปไปเล่นไปเลยฮะโหมด hard ใช่ไหมอ่ะจัดไปรออะไรฮะวอร์มมือไอ้จู มี cutscene ที่หนึ่งในเนวาดาเหมือนเดิม อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมเป็นโควิดนะเสียงมันอาจจะยังแบบบูบี้บูบี้นิดนึงนะ หว้าวอร์มมือดิ วอร์มมือวอร์มมือ ของจริง หมา เอามือให้ผมด้วยนะครับเอามือให้ผมด้วยนะฮะ ผมหายไปนาน อือหือจัดเต็ม อ่าเสร็จก็ผิดแล้วแป๊บนึงนะ อ่าอ่ะ เออเออเออ ต่อต่อ อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ย เราก็ เฮ้ยหายไปปีนึงเราก็ได้อยู่แล้วเนี่ย เขาเรียกว่า muscle memory นี่โอ้ยผิดแต่มันยังจำได้อยู่ กล้ามเนื้อพี่ยังจำได้ อืม เออ เออมันต้องอย่างนี้ สู้เขา เออ เอาเรื่องเอาเรื่องโยกโยกไป อ่ะ อ่ะ ธรรมดาที่ไหน อืมกั้นหายใจไว้ <laughs> น้องๆไม่ต้องกั้นหายใจนะฮึบ อ่ะ เออ อ้ายตายแล้วช็อตเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือหลุด อ่าได้อยู่ได้อยู่ อ่าเฮ้ยเฮ้ยมี cutscene cutscene ผู้ใดดิผู้ใด เฮ้ยมันจะตีเขายิง ปับเข้าไป headshot <laughs> โอ้อ๋อนี่คือสาเหตุที่หน้ากากเขาแตกใช่ไหม อ๋อเป็นจังซี่ เขาโดนยิงนี่ มา เพลงเดิมเพลงเดิมนี่ผมจำได้แม่นผมจำได้แม่น อ่ะ มา ยกยกอ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอขอเวลาปรับตัวนิดนึงแป๊บหนึ่ง โอเคโอเคมา อ่ะ มันแอบยากอ่ะพอมากดใหม่มันแอบยาก โอ้ย อืม เตรียมตัวเลย หมดหน้าตุยเย่นอนแมว มา โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมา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 ปึ๊บ อึดไว้อึดไว้ อ่ะ โอ้ไม่ผ่อนเลย จ่ายสดอย่างเดียว อ่ะ โอ้ยใจเย็น เปล่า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  เอ้ย เฮ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย อืม อ่า โน้ตยาวโน้ตยาว คีย์สูงไว้ลูกคีย์สูง โอ้ยโคตรผิดโอ้อย่างงี้ยังผิดอีกเหรอตายแล้วเออจะจะจะ เออ อืมรวมมารวมมา เกร็งมือรอ อืม โอ้ <laughs> ได้อยู่ มันอยู่ในสายเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวกดเร็วไป เออตั้งสติตั้งสติ เอ้ย คือปัจจุบันนะผมเห็นว่าคนที่แบบว่าเขาเก่งๆอ่ะเขาไปแบบ อย่างไกล อะไรเนี่ยอ๋อฉากเดิมฉากเดิม นายเนี่ยไม่ได้ฆ่าตัวตลกหรอกนะ ตัวตลกต่างหากที่จะจัดการนายซะ อืม อืมจิบกาแฟ <laughs> มันน่าจะมีฉากต่อนะเพราะมันเป็นตัวเต็มแล้วใช่ไหม ไหนดูสิ นี่มี cutscene cutscene หายไปไหนน่ะ หืม เยี่ยม สุดยอด ไม่ไม่ไม่หมายถึงข้างบน <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห ซูเปอร์ไซย่า โอ้โห มาเลยเต็มข้อล้อเต็มแข้งหนูหนู
Three, two, one, go!
ไปโอ้ เฮ้ยมีพี่บ่าวมาช่วยด้วยนะน่ะ โอ้แต่เพลงเดือดเดือด <laughs> หน้าจอสั่นโอ้โห ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น โอ้โหหน้าจอเราอย่างเนิบ <laughs> ไม่มีสั่นไม่มีอะไรเลยนะ ของเขายังเดือด เออ เออ โอ้ย เดือดจัด นี่ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมผมไม่ยอม อุ้ย โอ้ยลูกไฟที่โหดจัดเนี่ยอะไรกันเนี่ยเออตุยเย่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน ลูกไฟอย่างเดือดเลย อืม เป็นการวอร์มที่ดีนะครับเป็นการวอร์มที่ดี แล้วเราเริ่มวอร์มจาก normal เดี๋ยวเราจะไม่ชินนะฮะ อ่า อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆฮะดีขึ้นเรื่อยๆฮะไม่ต้องห่วง อ่า เออ จัดมาดิ อืม โอ้ อุ้ยลูกไฟนี่มันน่าจะทำ damage เราเยอะฮะ เนี่ย โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะคือลูกไฟเราต้องกดปะเนี่ย เหมือนลูกไฟเราไม่ต้องกดถ้าเรากดเราจะโดน damage ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวขอหาข้อมูลแป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะเอ้ยได้แล้วโอ้มันไม่ต้องกด ลูกสีดำอย่ากด หลบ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  เดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบหลบ หลบหลบหลบโอ้ยโดนโดนไปทีหนึ่งโดนทีหนึ่งฮึบหลบได้อยู่ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันโอ้มันหลบแล้วมันมึนนะเอาใหม่เอาใหม่แต่ได้แล้วได้แล้วรู้วิธีสู้แล้ว ได้อยู่ เฮ้ย อย่าไปโอ้ โอ้ยรอดมาได้ไงเนี่ย โอ้ยอย่างตึง มีสติอ้าว อ้าว อย่า อย่าเล่นอย่างเงี้ย ทำไมมันออกมาหลายตัว เอ้า โอ้มันตาลาย อ้าไม่ไหว โอ้ย โอ้ยหัวจะปวดเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอวอร์มแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไม่งั้นนี่ สมองผมจะปวดโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยวอร์มใหม่ค่อยวอร์มใหม่คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะขอโทษด้วยนะจ๊ะที่ไม่ผ่านนะพยายามเต็มที่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปฝึกมาใหม่ขอไปฝึกมาใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายครับทุกคน <laughs> ตุยเย่ไหมล่ะ